สวัสดีจ้ะ สวัสดีทุกคนเด้อ มากินส้มตำ เผ็ด ไม่ใช่ส้มตำดอก ตำซั่ว ตำซั่ว ที่เห็นเขียวๆนี่ผักชีเลยจ้ะ มันเหลือจากใส่แกงต้มจืด ก็เลยเอามาโรย หลานหลับ หลานหลับอยู่ รีบกิน น้องระดายังไม่หลับ ตัวน้อยหลับ หัวยองน้อยหลับ นึกอยากกิน นึกอยากกินเผ็ดๆ แต่ก็ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่หรอก ใส่6 เม็ด ตำซั่วยั่วๆจ้า ตำซั่ว สวัสดีทุกคนเลยจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ นานๆจะมาลงคลิป ตำซั่ว มะละกอสับเป็นชิ้นแบบนี้ <laughs> ไม่ได้ใส่อะไรมากจะใส่แต่มะละกอมะเขือเทศมะนาว ขนมจีนแค่นั้นแหละ ต้มจืดให้หลานกับลูก ถ้ามีต้มจืดก็ไม่ได้ทำกับข้าวหลายอย่าง เพราะว่ามันมีต้มจืดฟักใส่กระดูกหมูอ่อนจ้ะ มันก็มีเนื้อมีผักอยู่ในนั้น เมื่อวานนี้ก็ตำให้คุณตากิน แต่ไม่ได้ลงคลิปเลยจ้ะ เพราะว่าหลานซน ซนมาก ไม่มีใครหลานใครซนเท่าหลานยายปุ้ย <laughs> ซนจริงๆ ดื้อ ว่างจากหลานนอนก็รีบกิน เดี๋ยวได้ตัวน้อยยุ่ง ตัวน้อยตื่นก็ยุ่งกว่านี้อีก มาเด้อมาเด้อจ้า ขอบคุณ FC เก่า FC ใหม่ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อ เผ็ดดีแท้ให้ดูสีสันมะละกอ อาจจะมีเสียงซุดซัดซุดซัด เพราะว่าเผ็ด เผ็ดดีแท้ๆ น้องดาไปห้องน้ำ บอกให้นอนยังไม่นอนเลย ตำอย่างไรกินคนเดียว ขนมจีนจับนึง ยั่วๆ ตำซั่วขนมจีน อย่าเล่นน้ำเด้อลูกเด้อ น้องณดา บอก ไปเข้าห้องน้ำ ล้างมือเสร็จแล้วก็ปิดประตูออกมาลูก
妹，你在是什么？妈咪吗？
กินส้มตำ เผ็ด หนูกินไม่ได้หรอก
没有，是面面。
มันเผ็ด ไปนอนเร็ว เดี๋ยวยายพาไปเดินเล่นเร็วไปนอนก่อน เห็นหน้ามันไหม น่าอร่อย น่าอร่อยไหมพี่น้อง เผ็ด ไม่ ยายบอกให้หนูนอน ไปหาของแก้เผ็ดกันนะจ๊ะ กินไม่หมดหรอกเผ็ดบ๊ายบายขอบคุณทุกคนด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยเด้อ